สวัสดีครับวันนี้ก็มาเข้าหมายนะครับ เข้าพุ่ม ซุ่มยิงนะครับ เดินเลาะๆหาปลา ยังไม่ได้ขึ้นหนังนะครับ ล็อก ดีฝั่งนู้นครับเมื่อกี้เขาตัด กิ่งไม้อยู่นะครับเลยปลด หนังลงก่อน เรา safety นะครับความปลอดภัย อุบัติเหตุนะครับเกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกเมื่อนะครับ เราจะป้องกันยังไงแล้วแต่นะครับ มัน มีโอกาสพลาดนะครับอุบัติเหตุ อันนี้ก็ มาชมมาดูดูหมายกันครับ หมายก็จะ ประมาณนี้นะครับทำเลสวยนะครับ อ่าตรงนี้ครับมุมนี้มุมนี้ คลิปก่อนหน้านี้ไม่น่า จำคลิปไม่ได้ครับไม่ทราบประมาณคลิปไหน ได้ช่อนไปตัวครับไซส์งามๆนะครับ อันนี้ก็ มาลองดู หมายอีกรอบ ออกมาสายครับวันนี้ ออกมาเที่ยงแล้วเนี่ย ไม่ใช่สายฝนมันตกครับมันแฉะข้ามมาไม่ได้ เราต้องพายเรือมาจอด แล้วก็มาเดินตามสวนนะครับ นะครับ ก่อนนี้ หมายนี้เข้าดีนะครับปลา เดี๋ยวนี้มัน หายากปลาช่วงนี้หายากมากจริงๆครับ โอ้โห คนทำคลิปก็ ลำบากนะครับลำบากใจ หา หมายยากมาก หมายที่จะยิงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นยาง แล้วก็ไปซุ่มดีกว่าเดิน เดี๋ยวจะ พิลีพิไลล่ำเดี๋ยวจะเพื่อนๆจะ เฮ้ยมาพูดมาบ่นอะไร <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขึ้นหนังรอชมกันแล้วกันครับ โอ้ย ถึงไม่ได้ทั้งยิงเข้าไปแล้วครับไป ดีขึ้นจิบน้ำนะครับรอชมนะครับโอ้ย วางปืนก่อน นี่ก็ได้นะครับเอ็นดึงๆเนี่ย โอ้โหถากหัวไปหน่อยเดียวครับ โอ้ เอาครับ ไฟนี่ใช้ได้เลยครับโอ้ยโอเคครับปลดปลั๊กก่อน มีคนโทรเข้ามาอีก แล้วปลาช่อนสวยๆไปตัวนะครับ โอเคแล้วกลับบ้านได้อย่างนี้สภาพนี้ โอเคครับ ฝากไลค์ฝากติดตามฝากชมกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ให้ชมก่อนไป อากาศคลองหมายนี้นะครับ ประมาณนี้ ครับผม